สิทธิทางด้านสิ่งแวดล้อมถูกคุกคาม และการรุกคืบของโรงงานอุตสาหกรรมที่ทำผิดกฎหมายครับ โดยประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนระบุว่ามีข้อสรุปที่จะเร่งเสนอรัฐบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แก้ไขนะครับ ส่วนภาคประชาชนก็ได้ชี้ให้เห็นว่ากลุ่มทุนบางกลุ่มวางเครือข่าย ตั้งแต่จัดหาที่ดิน ถมที่ไปจนถึงสร้างโรงงาน กลายเป็นอิทธิพลทางธุรกิจที่ไม่สนใจผลกระทบชุมชน คุณมนตรีอุดมพงศ์มีรายละเอียดครับ
หนึ่งในประเด็นที่ตัวแทนกลุ่มปราจีนบุรีเข้มแข็งนำเสนอในเวทีเสวนาที่จัดโดยกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ธรรมดานะคะ ซ้ำ อยู่ในพื้นที่ที่เคยขอมาแล้ว 2 ครั้งนะคะ
คือชี้ให้เห็นการเติบโตของโรงงานประเภทคัดแยกและรีไซเคิล
ในปีก่อนนี้เขาเคยขอมาแล้ว2 ครั้งกิจการ
ใน 7 จังหวัดภาคตะวันออก ซึ่งกิจการเหล่านี้ขยายตัวมากขึ้นทั้งที่ชลบุรี
ที่เกี่ยวเนื่องกับ7 ข้อมัน
ระยอง ฉะเชิงเทราและปราจีนบุรีเป็นต้น
กลุ่มกิจการ 10 อันดับแรกนะคะ ที่มีสูงที่สุดในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะ ก็จะมีโรงงาน 77 วงเล็บ2อะค่ะ สูงเป็นอันดับที่1นะคะ ส่วนอันดับที่2คือโรงงาน 105 ค่ะ ซึ่งก็เป็นโรงงานคัดแยกและหรือฝังกบขยะอุตสาหกรรมอะค่ะ อันดับที่3คือโรงงาน 53 วงเล็บ5 ซึ่งก็คือโรงงานเกี่ยวกับการทำพลาสติกเป็นรูปทรงอะค่ะ ที่การแร่อุตสาหกรรมในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
นอกจากนี้ยังชี้ให้เห็นว่าปราจีนบุรีมีปรากฏการณ์ลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้น
ค่ะเดี๋ยวขอสไลด์ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะในบ่อที่ขุดดินไปขายกลายเป็นปัญหาสะสมให้กับชุมชน
ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้ว ทีนี้มาดูรายละเอียดค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างที่อำเภอศรีมหาโพธิ์บ้านของดิฉันเองนะคะ ก็จะเห็นว่าจุดเสี่ยงหลายจุดเนี่ยมันอยู่นอกพื้นที่สีม่วงเนาะ เนี่ยค่ะ กระจายตัวอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่งจริงๆตรงนี้บางทีตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าสงวนด้วยนะคะ ป่าแควละลมและป่าสียัดนะคะ ก็มีใบอนุญาตโรงงานเหล่านี้ตั้งอยู่จำนวนมากนะคะ และเหล่านี้หลายโรงงานก็มีการมีเป็นจุดเสี่ยงไงค่ะ ประกอบกิจการก่อผลกระทบในพื้นที่ด้วยแล้วอะค่ะ
ขณะที่ตัวแทนจากมูลนิธิบูรณนิเวศชี้ให้เห็นเครือข่ายของคนกลุ่มนี้ตั้งแต่กลุ่มคนที่จัดหาที่ดิน ขุด ถมดิน กลุ่มสร้างโรงงาน และกลุ่มเดินใบอนุญาต ซึ่งหากทำถูกต้องจะไม่เกิดผลกระทบกับชุมชน แต่สำหรับกลุ่มที่จงใจมักมีช่องทางหลบเลี่ยง นอกจากนี้ยังเห็นว่าระเบียบการให้ปรับเงินจากโรงงานที่ทำผิดเพื่อยุติคดีอาญาเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีได้แล้วในปัจจุบัน เพราะเงินค่าปรับถูกกว่าค่าเสียหายทางสิ่งแวดล้อมมาก และเงินสินบนนั้นเข้ารัฐเพียง40%ที่เหลือถูกนำไปแบ่งระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งไม่สอดคล้องกับความเดือดร้อนของชาวบ้าน ที่รอเงินจากรัฐนำไปแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม
ค่าปรับที่ได้รับในการไปตรวจโรงงานแล้วอุทธรณ์มาแล้วเป็นคณะกรรมการเปรียบเทียบปรับ แล้วได้เงินค่าปรับปีละเท่าไหร่คะ เงินค่าปรับเหล่านั้นดิฉันมีคำถามว่าเข้ารัฐหมดเลยไหมอาจจะคิดว่าเนี่ยเงินค่าปรับเนี่ยมันต้องเข้ารัฐถูกไหมคะถ้าเป็นเงินค่าปรับไม่ใช่ค่ะ มีระเบียบออกมาค่ะว่าเงินค่าปรับเนี่ย แบ่งเปอร์เซ็นต์กันนะคะ 40% เข้ารัฐ อีก 60% แบ่งกัน คำถามคือแบ่งเงินค่าปรับที่แบ่งเนี่ยค่ะ 60% เนี่ยเสียภาษีไหม เป็นเงินพิเศษที่ไม่เสียภาษีนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือกลุ่มผลประโยชน์อีกหนึ่งกลุ่ม
ตัวแทนจากปราจีนบุรีและฉะเชิงเทรายังชี้ให้เห็นว่าการคุกคามนักปกป้องสิทธิ์ทั้งในประเด็นการข่มขู่คุกคามโดยตรงและการฟ้องร้องในลักษณะการฟ้องปิดปากยังมีเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่
ปรับนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมชี้ให้เห็นว่าข้อกฎหมายในการเอาผิดตามพรบโรงงาน
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย คนก็นิยมไปลักลอบ หรือแม้กระทั่งไม่มีการจ่ายเงินรวมถึงผู้ประกอบการ
พรบวัตถุอันตรายยังมีข้อจำกัดก็จริงแต่ที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามีข้อกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องที่จะเอาผิดในอัตราโทษหนักได้เช่นกรณีโรงงานบินโปรเซสจังหวัดระยองที่ถูกฟ้องฐานทิ้งสิ่งของมีพิษอันตรายลงแหล่งน้ำสาธารณะมีโทษหนักกว่าพรบวัตถุอันตราย
เราพบครับว่ามันยังมีอีกฉบับหนึ่งก็คือประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 228 กับ 237 เคสนี้เราใช้กับบริษัทวินโพเซสที่ระยอง มีการกล่าวโทษทั้งพรบโรงงานพรบวัตถุอันตรายและใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 228 กับ 237 ซึ่งมีโทษ 5 ปี 7 ปี สูงกว่าพรบโรงงาน เป็นเหตุที่เราไปขอให้ศาลเนี่ยออกหมายจับตัวผู้กระทำความผิด
ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุว่าข้อจำกัดและแนวทางเหล่านี้จะถูกนำเสนอเพื่อแก้ไขและปกป้องสิทธิมนุษยชนที่ถูกละเมิดด้านสิ่งแวดล้อมด้วย
มีการคุกคามนักปกป้องสิทธิ์แล้วก็ประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะทั้งประชาชนทั่วไปกับผู้ที่ส่งเสียงแทนประชาชนนะคะก็มีทั้งการฟ้องร้องการคุกคามการข่มขู่นะคะในส่วนนี้ก็คงต้องมีการ แน่นอน ส่งเสียงให้รัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องทราบแล้วคงต้องพยายามหาทางผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการปกป้อง การฟ้องปิดปากอย่างเป็นระบบต่อไปค่ะ
เวทีเสวนาดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้ประเด็นการตั้งโรงงานและการบริหารจัดการกากอุตสาหกรรมในภาคตะวันออกในมิติสิทธิมนุษยชนซึ่งทำให้เห็นภาพรวมการตั้งโรงงานกำจัดกากอุตสาหกรรมและการจัดการจากภาครัฐและมิติผลกระทบปัญหาและการละเมิดในมุมมองภาคประชาชนเพื่อจะนำไปแก้ไข มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน